มึงคิดแลยางก็ถูกพันนี้ทำไรพวกเราต่อไปนะ ทำไมไรมึงคิดแลที มันปลูกพร้าว ไอ้ทองกูถือว่าปลูกพร้าว พร้าวลูกหลายตังค์ หว่างนี้พร้าวแพง พร้าวแพงแหละแก้ว แต่มึงต้องคิดกันว่าพร้าวกี่ปีหว่างเราอีขึ้นได้ผลผลิต พร้าววัน 10 ปีหว่างอีเป็นลูก มึงอายุเท่าไรแล้ว 63 แค่ 80 แล้วขึ้นพร้าวเหรอเนี่ย ปลูกพร้าววันนี้กินวันนี้กินไม่ได้ กินได้ กินพรือ กินลูกที่ปลูกกันเนี่ย เราขุดขึ้นมาแกงแล้วเลยเคยว่าเลยเนาะ แล้วปลูกตำแม่มึง กูปลูกในป่าสวนยางพ่อมึง ทำเต้าไรใส่ตังอันในเต้ามึงเดินไปบ้านพ่อเฒ่ามึง แต่กูปลูกพร้าว หรือว่ายากับปูมึงอีไว้ทำที่เผาศพ แลเต็มตาเม็ดโคตรเลยกู แหลงเปรต ทำไรต่อไปคิดแลที ไปอยู่สงขลาว่าออกเล พวกแกออกทะเล มึงคิดดูที่น้ำมันแพง มันแพงก็เราหาปลาที่ใหญ่มันเปลืองมัน ปลาอะไรแต่ไม่เปลืองมัน ปลาโลมานี่ ปลาโลมานี่ไม่เปลืองมัน เออ มันเปลืองไส้ ได้โลนึงก็โลมาทีนี้ นั่นไปคว้าได้อยู่ในเล ไม่ใช่ปูเราอยู่เดี๋ยว แหลงได้เปื่อยแหลงการุณ โยจนนี่ตายแล้ว แล้วเมียก็มาไม่โยพี่โย กูไม่จีบกัน ถ้ากูจีบได้ลุย กูถ้าจีบหญิงกูจีบคนแถวหาดใหญ่เนี่ยกูชอบ ผู้หญิงทางภาคใต้แพ้แถวหาดใหญ่ไป ผู้หญิงหาดใหญ่นี่สวยจริง อ้วนผอมกูไม่ว่า แต่ว่าขาวทุกคนเลยอะแก ขาว เออ ขนาดมาพบกูแต่หัวค่ำคนหญิงอันผมยังขาวเลยมึงแหละ <laughs> แล้วมารยาทดีดูเวลาเดินนั้นก้มเรียบร้อย คนแก่กูไอ้เปรตเออ ไม่ใช่ก้มหรอก ปี้ ถึงยอดทองถ้าข้าไม่อยู่พวกแกอยู่กันได้ ไม่พรือครับ เพราะว่าผมมันเป็นคนที่ว่า คือมีเมียเป็นหลักครับ เมียเป็นหลักครับ เมียผมรวยครับ อยู่ไหนอะเมียมึงอะ บ้านผมได้โบ๋หญิงอยู่นาทวีครับ แฟนมึงอยู่นาทวี เออ น้ำหนัก 48 โลอะแก สุดยอดเลย นางงามเลย น้ำหนัก 48 โล เออ 48 โล เปรตแล้วกูเห็นตัวเดียวเท่าเขาน้ำค้าง ไม่ อันนี้กูแหลงที่เหลือจาก 100 มาแล้ว โอ้ 148 เออ เห็นไหมไอ้ลดความอ้วน ลดแล้ว กูซื้อฮูลาฮูปใหม่แล้วนั้นหนึ่งวันก่อน เห็นไหม ปวดใจก็ไปแล้ว ติดเปรตอยู่หมุนไม่รอด เอวมันเท่าวงพอดีเลย มึงคิดเลย เด้อเมีย เออ 140 เหลือโล หว่างนี้ขึ้น 179 แล้ว อยู่เลยไหมเมีย อยู่ มึงหลบบ้านขอกางเกงในมาให้กูตัวสิ เอาไปไหน พาไปทำมุ้งนี่ กึ่งแล้วนอนกันทั้งหาดใหญ่เลยทีนี้ แล้วไงเปรตอยู่ปานนั้น แต่เมียกูเก่งไอ้แก้ว ก็พาตัดยาง ตัดยาง เออ ยางเช้าละ 200 แผ่น ตัดคนเดียวไม่ต้องใครช่วยตัด คนหญิงพี่ได้ตัดยางคนเดียวเช้าตั้ง200 แผ่น กูว่ามาใช่ไหม ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้ว เอาแต่ เอาแต่ สู้เมียกูได้ เมียกูอันขึ้นพร้าววัน 3,000 หน่วยโล คนหญิงขึ้นพร้าววัน 3,000 หน่วย มึงอย่าโม้ กูว่ามาใช่ไหม ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละ พอ พอ ไม่ต้องโม้ สู้เมียกูได้ เมียกูอันเกิดลูกทางวานได้ดู คนหญิงเกิดลูกทางวาน กูว่ามาใช่ไหม ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละ <laughs> ถึงหางก็ไม่เกินนิ้ว อ้าว ก็ไงโจ้ใกล้เคียงกว่าเพื่อน ลามกจกกะเปรต เคยเอาแหลงเปรตอยู่ปานนั้น ปลอดไม่เคยเอาปลอดเลย อย่าแต่มาดูโต